ไปครับค่อยๆเซตบอลกันขึ้นมา เช่นเคยเช่นเคยเย็นๆค่อยๆเซตบอลมานะฮะ เห็นไหมครับแบ็คซ้ายแบ็คขวาวิ่งก็กินตะลิงปิงไปก่อนนะฮะเห็นไหมมันวิ่งแล้วเนี่ยแล้วก็กินตะลิงปิงไปก่อน นะครับเนี่ยให้เข้ากลางมาปุ๊บเข้ากลางมาอีกปุ๊บแล้วลองดูลูกนี้บัมเนี่ย นี่คือการ power shot ที่โหดเหี้ยมของแผนหน้าคู่ชูชัย คุณผู้ชมครับในที่สุด JuJiJa ก็ได้ขึ้นดาวดำมาเป็นที่เรียบร้อยสำหรับซีซั่นนี้ นะครับก็มาดูกันหน่อยนะครับว่าจะอยู่อันดับที่เท่าไหร่นะครับ นี่ในที่สุดจุก็ขึ้นดาวดำมาเป็นที่เรียบร้อยครับผม กราบสวัสดีมิตรรักแฟน JuJiJa ทุกท่านกลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับกับ JuJiJa Gamer นั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับเพิ่ง re-rank ไป JuJiJa ก็ได้รีบขึ้นมาดาวดำเพื่อมาแจกแผนให้คุณผู้ชมทางบ้านได้นำไปเล่นกันนะครับซีซั่นนี้เป็นซีซั่นที่ 4 แล้วนะครับจุก็เล่นไปทั้งหมดชนะ 34 เสมอ 4 แพ้ 8 นะครับถือว่าแผนนี้เกมรับค่อนข้างใช้ได้ เดี๋ยวจุพาไปดูหน้าตาแผนสักนิดหนึ่งครับ และนี่คือหน้าตาแผนที่จุใช้ขึ้นมาในซีซั่นนี้ครับคุณผู้ชมนะครับก็เป็นแผนคลาสสิก นะครับก็ซีซั่นนี้ก็ไม่มีแผนแปลกอะไรนะครับก็คือพูดง่ายๆคิดไม่ออกนะครับก็เป็น 4-2-2-2 นะครับก็จะเป็นหน้าคู่2ตัว นะครับแล้วก็กลางรุก2ตัวกลางรับ2ตัวและก็เกมรับเหมือนเดิมครับแบ็กซ้ายแบ็กขวาเซนเตอร์2ตัวนะครับก็เดี๋ยวจูจะมาแนะนำหน่อยละกันกองหน้าเนี่ยสำหรับแผนนี้นะใครก็หลายๆคนเคยเล่นกันอยู่แล้ว 4-2-2-2 เนี่ยแต่ว่า 4-2-2-2 ของจุเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนคนอื่นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวไปแจกแท็กติกกันในท้ายคลิปเช่นเคยนะครับเดี๋ยวจูจะพาไปดูวิธีการเล่นแผน 4-2-2-2 เพื่อขึ้นมาขยี้ดาวดำกันครับ นะครับเนี่ยเห็นไหมการขึ้นเกมนะครับใจเย็นนะครับใจเย็นแล้วเดี๋ยวเราจะเห็นผลเนี่ยดึงหลอกล่อก่อนนะครับขึ้นไม่ได้ก็ไม่ต้องขึ้นเห็นไหมมีตัวปีกออกปีกออกน่องเนี่ยแล้วก็เปิดมาเลย เห็นไหมครับเห็นไหม 4-2-2-2 นี่มันสยองขวัญเหมือนกันนะครับ นี่แน่โอ้โหมาครับเนี่ยเราดักบอลได้เราก็ไม่ต้องรีบเร่งนะฮะใจเย็น นะฮะใจเย็นนะ คำว่าใจเย็นก็คือใจเย็นเราจะไปรีบร้อนมันก็ไม่ได้นะครับแล้วลองปั่นดูหน่อยโอ้โห ยิงไกลได้ ก็ดีเหมือนกัน ไปครับค่อยๆเซตบอลกันขึ้นมา เช่นเคยเช่นเคยเย็นๆค่อยๆเซตบอลมานะฮะ เห็นไหมครับแบ็คซ้ายแบ็คขวาวิ่งก็กินตะลิงปิงไปก่อนนะฮะเห็นไหมมันวิ่งแล้วเนี่ยเราก็กินตะลิงปิงไปก่อน นะครับเนี่ยให้เข้ากลางมาปุ๊บเข้ากลางมาอีกปุ๊บแล้วลองดูลูกนี้บัมเนี่ย นี่คือการ power shot ที่โหดเหี้ยมของแผนหน้าคู่ชูชัย สวยครับคาฮันจุกรู การเล่นเกมรับที่สมบูรณ์แบบและพร้อมสวนกลับตลอดเวลา หลอกล่อก่อนหลอกล่อเข้ากลางเราไม่ต้องรีบนะครับเห็นไหมตัวเติมขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแล้วเราก็ถึงเวลาเราก็เปิดแล้วก็หม่งแล้วก็ต้องชนเสาแล้วก็ค่อยๆเข้าไปครับ มาครับคาฮันจุกรู เข้าตรงกลางมาเห็นไหมเนี่ยเราไปเรื่อยๆนะฮะค่อยๆเพลินๆเนี่ยเห็นไหมนะเห็นไหมมีตัววิ่งตัวสอดแทรกมาแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเราหลอกล่ออีกทีแล้วก็ขยี้เข้าไปเห็นไหมครับนี่คือการหลอกล่อแล้วขยี้เข้าไปสำหรับแผนนี้นะฮะ เฮ้ยเอาดีๆ อ้าวไม่ฟาวแล้วน่ะดูดิการ first touch ที่สุดยอดของ JuJiJa อ่ะเห็นปะแล้วก็หลอกล่อเนี่ย นึกว่าจะไม่เข้าครับคุณผู้ชมทางบ้าน สวยครับ ดีมาก ค่อยๆเซตกันไปนะแผนเราค่อยๆเซตหย่อซูดผ่อไป นะฮะไม่รีบร้อนนะครับแม้เราจะโดนนำอยู่เราก็ต้องเล่นให้เหมือนเราแบบว่า เล่นให้เหมือนแบบว่าเรา เสมอเขาอยู่ ฉันไม่เห็นกับเธอ ไปครับนี่นะพอเราได้บอลเราไม่ต้องรีบเลยเนี่ยค่อยๆส่งเลือกเล่นเอา นะครับแผนตัววิ่งมันมีให้เห็นอยู่แล้วนะฮะ ตัววิ่งมันมีให้เยอะอยู่แล้วนะครับดูดิเห็นไหม แค่เราส่งส่งยิงส่งส่งยิงจุ๊บมั่ว สวยครับเนี่ยเห็นไหมนี่เลยแผนเรามันพร้อมการเด้นอยู่แล้วเห็นไหมมีตัวยืนรอข้างหน้าอยู่แล้วแผนเรานะครับที่เหลือคือการเข้าทำของเราแล้วนะครับเนี่ยนี่คือการการเด้นของแผนไอจุนะครับ เอาแล้วจังหวะนี้การการเด้นการการเด้นไปแล้วครับการการเด้นโอ้โหดูการการเด้นดิการการเด้นดิโอ้โหโอ้โห โอ้โหนี่คือการการเด้นสเปนเก้นการดึนนะครับ มาครับมงตั้งมาลูกนี้แบบสวยๆและดูตัววิ่งมาทางด้านขวาให้มาต่อที่ลูกนี้แล้วดูตัวนู้นว่าง แล้วให้แล้วเอ้ย เจอลูกยิงปาทังกี้ปาทังก้ากูแน่ ลูกยิงปาทังกี้ปาทังก้าครับคุณผู้ชมทางบ้าน รับดูทีมอะไรปกตินะผมแค่นั่งทำคลิปเล่นไปเรื่อย มาครับ ให้เข้ามาตรงกลางลูกนี้ หลอกล่อก่อน มาแจ้ ออกมาริมเส้นแล้วปาดเข้ามายิงเข้าไปนี่คือการปาดเข้ามาและยิงเข้าไปของแผนนี้ ถูกปะล่ะ บางคนเนี่ยดูที่พี่บอกเอาแผนตอนพี่เล่นไปใช้แต่ว่าพี่ลงคลิปแล้วมันไม่เหมือนกันก็มีนะ ต้องดูดีๆนะ แล้วดูดิตัวสอดแทรกขึ้นมาเห็นปะเห็นปะตัวสอดแทรกขึ้นมามันชื่อหวานเจี๊ยบอะฮะ ลูกนี้เราดักไว้ได้เราก็ค่อยๆเซตเหมือนเดิมคุณดูไม่ยากไม่ยากแผนนี้มันเล่นง่ายๆอยู่ละ นะมันแตกต่างกันที่แท็กติกนิดหน่อย นะครับและลูกนี้ลอง power shot อ๋อ คุณผู้ชมทางบ้าน เซตไปเรื่อยไปเปื่อยนะฮะ แผนเราเนี่ยออกแบบมาเพื่อโม้อยู่แล้ว นะครับหมายถึงว่าแบบบางทีเราโม้เมาส์มอยกับเพื่อนเราก็ยังเล่นได้นะครับแผนนี้ถูกออกแบบมาเช่นนี้นะฮะ ดูดิเห็นนะ ดูดิเห็นไหมเนี่ยขนาดผมนั่งโม้อยู่เนี่ยแผนเรายังเล่นง่ายขนาดนี้ดูสิครับ อย่ายิงกันเยอะก็พอนะ ไปครับเห็นไหมเราค่อยๆพลิก1 2 3 4 1 2 3 4เนี่ยเห็นไหมเติมแล้วหนึ่งแบ็คขวาปีกขวาเติมหมดแล้ว เติมหมดแล้วหลอกล่อเนี่ยเห็นนะเห็นนะดูดินะโอ้โหความเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวกิงกล่องแก้ว ไปครับให้เข้ากลางมาและโอ้โหลูกนี้หลุดอีกแล้วหลุดอีกแล้วเสาแรกโอ้โห กับผมบีเรื่องกับหุ่นดีบีบอกเดเนน้ำให้น้องได้รับรู้ว่าน้องฟอยเป็นแมว และลูกนี้หักข้ออ๋อ เรื่องพลังความแข็งแกร่งการเข้าปะทะ และลูกนี้ให้มาที่กองหน้าพักบอลไว้ก่อน พักบอลแล้วตัดเข้าในมาที่ตรงกลางแล้วลอง power shot ดูโอ้โหคุณผู้ชมทางบ้านนี่คือ 4-2-2-2 สยองขวัญครับ จังหวะการรำนะครับการไปกับบอลอะไรอย่างนี้มันดูพลิ้วนะครับ ดูพลิ้วไหวนะครับ ไปครับดักบอลได้ลูกนี้ขยี้ใจหน่อยขยี้ใจหน่อยให้มาที่ ปีกซ้ายที่ทำทางมาโดยตลอด ทำทางมาโดยตลอดทำทางมาโดยตลอด หลอกล่อ แล้วยิง นี่คือ 4-2-2-2 ที่จะสยองขวัญในแรงครับ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับแผน 4-2-2-2 สยองขวัญนะครับหรือว่าหน้าคู่ชูชัยนะครับก็เป็นแผนสุดคลาสสิกนะครับสำหรับ ใครอยากเล่นหน้า 2 ก็ได้แนะนำวิธีการเล่นวิธีการเข้าทำไปละ นะครับมาดูถึงเรื่องของการ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะการวางตำแหน่งนักเตะละกันเนาะคือไม่ต้องสนใจนักเตะในทีมนะคือผมจะแนะนำว่าอย่างนี้ครับกองหน้าเนี่ยถ้าเล่นหน้าคู่เนี่ยมันมี2แบบเราจะเล่นหน้าคู่แบบเร็วทั้งคู่ไปเลยก็ดีหรือว่าจะเป็นกองหน้าที่เอาไว้พักบอล1ตัวก็ดีและเป็นกองหน้าที่เร็วๆ1ตัวก็ดีนะลองวางดูนะครับบางคนอาจจะมีเอโต้บางคนอาจมีกุลลิตบางคนอาจมีเชฟเชงโก้เนี่ยก็ได้แล้วแต่ถ้าชอบเร็วคู่ก็จัดได้เลยนะครับมาดูในส่วนของปีกตรงนี้นะครับเป็น LAM RAM เนี่ย2ตัวเนี่ยจะไม่ยืนติดริมเส้นนะครับเพราะว่าผมจะเซตไว้ให้เขาเล่นในพื้นที่ของ ในกรอบเขตโทษซะมากกว่านะครับก็จะให้เป็นตัวที่ส่งบอลดีๆนะครับแล้วก็ยิงไกลยิงปั่นดีๆถ้าใครมีนักเตะ2เท้าอยู่แล้วก็เล่นได้นะครับแถมเรื่องของการเปิดบอลดีๆไปด้วยก็ดีนะเพราะว่าบางทีบางจังหวะเนี่ยเราอาจจะเอา2ตำแหน่งนี้นะครับกระชากออกริมเส้นก็ได้นะครับผมมาดูในส่วนของเรื่องตรงกลางนะครับพอเราเล่นกลางคู่เนี่ย ก็ให้เป็นกลางคู่ที่ไว้ชน1ตัวไว้ส่งบอลไว้ยิงไกล1ตัวนะครับถ้า2ตัวนั้นในทีมเรามันครบจบในตัวเดียว ก็ดีนะทั้งยิงไกลด้วยเข้าปะทะด้วยส่งบอลดีด้วยนะครับบางทีมก็มีนะครับบางทีมก็อาจจะไม่มีแต่ว่าให้เลือกเล่นคู่กันนะครับหลักๆคือให้เอาเรื่องของการปะทะไว้นะครับเรื่องของการยิงไกลด้วยก็จะดีมากนะครับผมส่วนกองหลังนะครับแผนนี้แบ็กซ้ายแบ็กขวานะครับผมเซตให้เขาเติมขึ้นไปนะ จะเติม ในเวลาที่เหมาะสมแล้วกันเรียกว่าในเวลาที่เหมาะสมคือเพราะฉะนั้นเวลาเล่นเกมรุกเนี่ยบางทีก็ไม่เติม นะครับเพราะว่า เราไม่อยากให้มันบุกพร่ำเพรื่อนะครับเพราะฉะนั้นแผนนี้เกมรับจะแน่นอยู่นะครับเกมรับจะแน่นอยู่นะครับ ให้เลือกแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะให้เลือกไว้เป็นตัวที่เปิดบอลดีๆก็จะดีมาก นะครับมีความเร็วหน่อยก็ได้ไม่ต้องเยอะหรอกนะครับแต่ว่าเน้นของเรื่องการเข้าปะทะซะส่วนใหญ่ นะครับผมส่วนคู่เซนเตอร์แบ็กก็แล้วแต่เราเลยเร็ว1ตัวชนแน่น1ตัวก็ยังได้นะครับ มาดูในส่วนของแท็กติกทีมครับคุณผู้ชมจุจะเล่นแบบเกมรับแบบสมดุลนะ ผมจะเล่นแบบสมดุลผมจะไม่เล่นรับลึกนะครับแล้วก็เล่นแนวกว้างเนี่ยจุจะเอาไว้แค่4พอนะครับผมไม่อยากให้มันแบบว่าเวลาเล่นเกมรับอ่ะผมไม่อยากให้มันยืนห่างกันเกินนะฮะไม่อยากให้ยืนห่าง ไม่อยากให้ยืนห่างกันเกินไปนะครับก็จะเอาไว้ประมาณ4นะครับเพราะว่าเวลาที่เราสวิตช์ตัวไม่แม่นเนี่ยการที่ยืนเบียดเบียดกันไว้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับให้มันยืนชิดๆกันไว้เขาจะได้เจาะทะลุไม่ค่อยได้นะครับในส่วนของการเล่นแนวลึกก็ไว้ประมาณ3นะครับไม่ดันสูงเกินไปแล้วก็ไม่ถอยลงต่ำเกินไปนะครับส่วนในเรื่องของเกมบุกนะครับเรื่องของการต่อบอลจูเล่นแบบสมดุลนะเล่นแบบสมดุลเพราะว่าแผนนี้ก็ค่อนข้างที่จะ ขึ้นเกมไม่ได้เร็วมากนะครับเน้นการต่อบอลเป็นหลักนะครับหาตัวพื้นที่ว่างเพราะฉะนั้นการเล่นแบบสมดุลก็จะตอบโจทย์นะครับบวกกับการเล่นแนวกว้างแค่3นะครับนักเตะก็จะวิ่งเข้ามารับบอลนะครับก็เล่นสไตล์ต่อบอลเอานะครับเล่นแค่3พอนะฮะเล่นในกรอบก็ไว้6นะครับไม่ค่อยให้เติมขึ้นไปเยอะนะฮะเดี๋ยวหลังมันจะหลุดมันจะรั่วนะฮะเกมรับมันจะไม่ค่อยเหลือกันนะฮะเตะมุม1ฟรีคิก2และรูปแบบทีมเป็นแบบปกตินะครับมาดูในเรื่องของแท็กติกนักเตะนะครับจุก็จะเซตไว้ให้กองหน้า2ตัวยืนรออยู่ข้างหน้าเลยคือไม่ต้องให้มาเล่นเกมรับเลยนะครับแผนนี้ผมจะเอาแบบว่าเน้นแบบว่าการ์เด้นนะฮะเน้นแบบว่าสวนนะแผนสวนนะครับเพราะฉะนั้นใครมีกองหน้าเร็วๆเนี่ยจะได้เปรียบนะครับจังหวะ first touch พลิกบอลไปอะไรอย่างนี้นะครับจะได้เปรียบนะฮะเล่นสวนกลับจะมันๆนะครับแผนนี้นะ ส่วนตรงกลางรุกนะครับก็จะเซตให้ไปรอในกรอบเขตโทษนะครับก็ให้เขาเข้าไปรอหม่งรอยิงนะครับจังหวะที่มีการเปิดบอลจากริมเส้นนั่นเองนะครับผมส่วนกองกลางตัวรับนะครับผมก็จะเซตเป็นแบบว่าดูแลพื้นที่ตรงกลางจะไม่ให้เขาวิ่งออกไปริมเส้นเลยนะครับเวลาเล่นเกมรับเนี่ยเขาจะอยู่ในโซนของเขาในพื้นที่ตรงกลางเขาจะไม่ออกริมเส้นเพราะฉะนั้นกลางมันจะไม่ค่อยโบตรงเนี้ยนะครับเราก็สามารถสวิตช์ตัวมาเพื่อบังคับ2ตัวนี้ได้ง่ายขึ้นนะครับ ส่วนแบ็กซ้ายแบ็กขวาก็จะให้เติมนะครับจะให้เติมจะให้เล่นเกมบุกอยู่ในบางครั้งบางคราวนะครับสำหรับใครที่ชอบเล่นแบ็กบุกก็เอาตรงนี้ออกนะครับก็ไปเน้นแบบว่าโจมตีก็ได้แต่ว่าหลังมันจะรั่วนิดนึงนะครับ ส่วนเซนเตอร์แบ็กก็ไม่ได้ตั้งอะไรไว้เลยนะครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดติดตาม ฝากกดถูกใจ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ เป็นกำลังใจให้ JuJiJa ทำคลิปต่อๆไปออกมาด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ